ชายผู้ทำไม่เคยสะอาดหมาผู้ทำไม่เคยสะอาดเลย
อืม ดู แม่ครับแม่ครับ แม่อยู่กับพี่นานๆนะครับ
อืม บ้าบิว
พรุ่งนี้แม่จะอยู่ด้วยจะไปครับ
โอ้โห ตูมี่
ใช่ใช่ใช่
ชายตูมชายตูมทำคะแนนจังเลย
เงี้ยกับตุ้ม ตุ้ม
ไม่ตูไม่ได้อ้อนเลยพี่เมฆเขามายุ่งกับตู
ตุ้ม ตุ้มตุ้มเล่นตุ้มเล่นมายากลเก็บขาไว้
เด้อ อืม
ทำเหมือนขาโดนตัดแล้วใช่ไหมตุ้ม
ชีวิต
เอ๊ะ
ชีวิตของตูม
โอ้
<laughs> โอ้
กิน
เอาเอาแม่ แม่ถ่ายขำมา อันนี้นี่อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ ชายขำผู้ถูกลืมพี่เมฆก็ลืมขำแล้วดูจีพี่เมฆ
โอ๊ยโอ๊ย พี่ไม่ได้ยืม
พี่เมฆมาเล่นกับขำเลยนะ มาเล่นกับขำเลย
ก็ไปเล่นกับพี่หน่อยหยอกกับพี่หน่อย
นี่พี่เมฆ น้องตุ่มทำคะแนนอยู่ น้องตุ่มผู้ผู้ผู้ซึ่งไม่เคยขู่ใครเลยนอกจากพี่ขาม
อ่าช่วยด้วย
วันดีคืนดีก็นั่นครับปีนหน้าต่างครับวันนั้นตาบอกว่า ตีสาม มาตูมหายตัวไปอีกแล้ว โดยพี่พี่ขามมานั่งเฝ้าตาเพื่อแจ้งความว่ามาตูมหายตาตามตูมได้แล้วตาก็เดินเข้าบ้านก็หลังบ้านอะ
แจ้งความ
หาตามหามาตูมสุดท้ายมาตูม นอนเฝ้าประตูหน้าบ้านอยู่
พี่ขาวไม่โทรหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
<laughs> พี่ขามก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรพี่ขามมันบอกตาแล้วมานั่งจ้องตาอยู่แต่เกรงใจอะตาหลับอยู่ อืม
เห็นไหมให้รู้ไว้ว่าพี่กำลังตาย
เนี่ยเห็นเงียบๆแต่พี่
ไลฟ์
อืม
ตัวเชฟ
ใช่ ไลฟ์แบบเงียบๆนะครับ กลางวันน่ะนอนตื่นกลางวันน่ะนอน
กลางกลางคืนน่ะตื่น กลางคืนคือ
แต่
กลางคืนอืมกลางวันน่ะตื่นอ่ะ
ชีวิตที่ดีของพี่
กลางวันนอน
กลางวันน่ะนอน
กลางวันนอนกลางคืนตื่น
อืมกลางคืนตื่น
กลางคืนกลางคืนเหมือนเช้าสำหรับตูม
ใช่พี่ตุ่มชอบใช้ชีวิตกลางคืนเป็นผู้ชายกลางคืน
ใช่
เป็นผู้ชายแมนแมน
อืม
อืมเป็นผู้ชายความมืดส่วนตู
อืม
ส่วนขาเป็นผู้ชาย ส่วนขาเป็นผู้ชายเรียบร้อย
แห่งความเล่าหล่อ
ผู้ชายเรียบร้อย
ส่วนตูมเป็นผู้ชายน่ารัก
ใช
ขาก็เป็นผ้ชายน่ารักเหมือนกันน่ารัก
ู่ น่ารัก
หมาทั้งสองตัวน่ารัก พอกินบัตรกับพี่ไอ้กับว่าแก
อืมพี่ขามขี้เกรงใจ
ที่เกรงใจแต่พอเจอ
ใช่วันนั้นพี่ขามไปนอนกับป้า พี่ขามป้าไม่ได้เอากระบะน้ำเข้าไปในห้องนะแล้วคราวนี้พี่ขามหิวน้ำพี่ขามก็มานอนไขว้ขา แล้วก็เลียปากแผลบแผลบแผลบอยู่ข้างป้า แล้วแบบตื่นอ่ะมองแบบเมื่อไหร่จะตื่นเมื่อไหร่จะตื่นจนป้ารู้สึกตัวตื่นเองอ่ะแล้วก็เอาน้ำอืมใส่มือนี่แหละให้กิน เออเพราะว่าป้าขี้เกียจออกมาเอากระบะน้ำเธอ พอกินน้ำอิ่มแล้วเสร็จพี่ขามก็นอนต่อเฉยเลยเห็นไหมเนี่ย พี่ขามเป็นหมาขี้เกรงใจ
ใช่โอ
อืมอาจจะเกี้ยวกาดไปบ้างแต่ก็ขี้เกรงใจนะครับทุกคน
้ ตบคางตัวเองทำไมอ่ะ
น้องเกาน้องเกา
น้องไม่ได้เกาแล้วเสียงดังฟังชัด
นี่
ตบชัดๆเลย
ถูกหน้าตัวเองแบบนี้
อืมตุมจะนอนตุมจะนอนพี่เมฆตุมจะนอนตุมง่วงนอน
โอ้โห ดัง โอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อืม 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 คุณมองพี่เมย์ทำไม
ใครมาแม่ใครมา ยายลูกยายยายจะเข้ามาดูว่าอยู่กันยังไงอยู่กันยังไง
เนี่ย พี่คนไปคุ้นเคย
โอ้โหหัวพี่
อืม ไป ไป โอ้ไปนี่ตื่นเลย <laughs> ไม่ได้ไปไหนลูกแม่จะไปกินข้าวขามกับตูมนอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะโอเคนะเข้าใจไหมครับ
ถ้าแม่ออกไปจะพี่ก็จะเห่าเห็นไหม
อย่าไปนะอย่าไปนะ <laughs> แม่ห้ามไปนะแม่ไปเอาข้าวมากินในนี้เลย
สวัสดี
ถึงต้องเอาเข้าไปกินโต๊ะนี้ โต๊ะนี้
<laughs> ขามหงุดหงิดแล้วนะ
ส่วนตัวไม่
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ออกไปเนี่ยขามไม่รู้จะวิ่งตามกี่รอบแล้วเนี่ยมันร้อน พี่เมฆ
นะพี่เฮ้ยกรรมการนะ
<laughs> พี่เมฆสนใจขามหน่อย
พี่เมย์ก็พี่เมย์ก็ไปเกาคางอีกเมื่อกี้ก็เอาแต่พี่เมย์ไง
เออก็เกาคางเห่าพี่เมฆก็กลัวเสียง
เห็นใจพี่มาบ้างเถอะได้โปรดอย่าเห่า
<laughs> พี่เมฆกับพี่มาเขาตกใจแล้วอ่ะเห่าตลอดเลยอ่ะ
เนี่ย
อืมน้ำในตูมตื่นเล่นกันก่อนตูม
บางทีก็เห่านู่นเห่านี่พี่ตกใจ นึกว่าเห่าผี
นอน นอนแล้วนะ
มองหน้าพี่เมย์ตรงนี้
มองนะพี่เมฆทำไมพี่เมฆ
พี่เมย์กับมองหน้าตูม
<laughs> พี่เมฆเล่นกับขามหน่อยสิเนี่ยขามเดินมาเตะเตะเหยียบพี่เมฆเหยียบเหยียบไปเลย
มองพี่เมย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยวนมาเหยียบพี่เมฆอีกแล้วรอบนึงแล้ว <laughs> พี่เมฆยังไม่สนใจอีก <laughs> พี่เมฆสนใจขามหน่อย
ค่ะ เล่นชุดเล่นฟุตบอลกับพี่เมฆไหมไปหนูตัวไป
อืมสนใจขามหน่อยไม่สนใจแต่ทุกคนสนใจตูหมดเลย <laughs> เห็นไหมพี่เมฆอ่ะพี่เมฆ พี่เมฆเขากลัวเสียงเห่าค่ะ
เห็นใจพี่บ้าง
<laughs> เห็นใจพี่มาร์คบ้างพี่มาร์คก็ไม่ชอบเสียงเห่าของหนู พี่รักทุกคน แต่ทุกคนต้องรักพี่บ้างนะ <laughs> ใครๆก็ไม่เห็นสนใจพี่เลยอ่ะ ไม่เห็นมากอดมันกอดตูมเลยอ่ะ
ก็ค่ะแค่ละเห่าก็พออ่ะ
แฮชแท็กใส่เพลงโซแซด
So sad.
ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อให้แก่ความเศร้าของพี่
<laughs> เออ
พี่เมย์แค่เตะหัวเบา
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
อ๋อเอาพี่เมฆมาเล่นกับขามแล้วเหรอ
เพลงความเศร้า
โอ้นี่ไง ทุกคนแค่อยากโชว์การให้มือ
ๆพี่เมย์สูงกว่าขามนะ หลักฐาน
ขามแค่อยากให้มือมาดูนะอ่ะให้มือพี่เมฆดิ
เดี๋ยวก็ห่าวใส่พี่เมย์อีก
อ่ะให้ใครใครให้ให้พี่เมฆบ้างอ่ะให้แม่
จริงๆอยากจะให้แม่ที่ระลึก
อื มเด็กดีไงรักพี่เมฆนะ
รักตรงไหนให้มือให้มือเตะแม่
อ่ะให้มือพี่เมฆพี่เมฆเลยพี่เมฆมาพี่เมฆลงมาข้างล่างก่อน
พี่เมย์
อ่ะให้มือพี่เมฆหน่อย โชว์หน่อยเราอ่ะ
เดินไปเดินมา
พี่เมฆครับเนี่ยก็อยากให้พี่เมฆเกาให้ไง
รักฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ก็อยากให้พี่เมฆเกาให้ไง
พี่ไม่หันหน้าหนีก่อนเดี๋ยวหันเดี๋ยวหอกใส่หน้าพี่
อืม <laughs> พี่เมฆเกาดีๆสิตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางตรงกลางเออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอ้มันฟินเอาดีๆเอาดีๆพี่เมฆเร็วๆเกาเกาเกากำลังเพลินเลยโอ้ยเกาดีๆพี่เมฆ <laughs> เอาอีกพี่เมฆเอาอีก <laughs> คำชอบคำชอบ เกาทองไงเตาทองไงตรงทองอ่ะพุงอ่ะตรงพุงอ่ะ
ใหญ่ๆอวบๆ
พี่ขามไม่อวบแล้วลูกเดี๋ยวนี้พี่ขามบางเบาละ
ใช่เดี๋ยวนี้พี่ขามเป็นคน
นั่นแหละ
ผอมหุ่นดีสุขภาพแข็งแรงส่วนพี่ตูมก็
อืมอ้วนตุ
สุขภาพแข็งแรงอ้วน
อ้วนตะบุตะบะ
อ้วนตุปุ๊บตะบับ
เฮ้ย
ไม่ต่างจากพี่มาร์ค
ถามทำไมทำไมมือผิด
<laughs>
กัดถอดผิวหนังตัวเองไง ไม่เจ็บแล้วมี
บ๊ายบายกันนะแม่พาพี่เมฆไปกินข้าวก่อนนะขามอยู่กับพี่มาร์กนะพี่มาร์กกินข้าวแล้วนะ
พี่เมย์ยังไม่พี่เมย์กินแล้ว
พี่เมฆกินตอนไหน
ตอนไหนจ๊ะ
ปีหน้า
อ่ะปีหน้าไม่ต้องกินก็ได้มั้งคะ
พี่เมฆไว้หุ่นเหรอ
เนี่ย นี่
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย บ๊ายบายเนี่ยใช่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายใช่ค่ะบ๊ายบาย
รักทุกคนนะครับ
บ๊ายบาย
ยิ้มโชว์หน่อย ยิ้มโชว์ครับเล่นเล่นมายากลหน่อยเอาหูขึ้นข้างหนึ่งเดี๋ยว
นี่ไม่
เหมือนว่าเออนั่นไงเก่งมากเก่งมากเออ
เนี่ยบ๊ายบายด้วย
เอาเอาหูลงเอาหูลงเอาหูลงหูลูกเหมือนเดิมหูลูกเหมือนเดิมเอาลงเอาลงเอ้ยเก่งมาก
นี่ นี่บ๊ายบายครับใช่ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
จุ๊บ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 กัน
บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บเอ้ย
ย